สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารพันศาสตร์นะคะ รายการที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนักพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงให้กับคุณผู้ชมนะคะ พร้อมกับเคล็ดลับแนะแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ และวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ นักพยากรณ์ของเรานะคะ ขอต้อนรับอาจารย์แพทย์อธิชาค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ
วันนี้นะคะก็เจอกับอาจารย์แพทย์นะคะ เช่นเคยนะคะ
ค่ะ
ทุกวันนะคะ ทุกเช้าเราต้องชมว่าวันนี้อาจารย์สวยมาก
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
เอาจริงนะคะ เพราะว่าเราจะได้มีพลังใจที่ดีค่ะอาจารย์ค่ะ
น้องขวัญก็สวยทุกวัน
<laughs> ชมกันในทุกๆวันนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
<laughs> ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ อาจารย์แพทย์เนี่ยเขาเรียกว่าจะมีเคล็ดลับนะคะ เกี่ยวกับเลขดีเลขร้ายบนเบอร์โทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะอาจารย์
อืม ใช่ค่ะ หลังจากที่อาจารย์แพทย์มาออกรายการหลายๆวีคด้วยกันนะคะ ได้เห็นเบอร์โทรศัพท์ของผู้เข้ามาเขาเรียกว่าเข้ามาดูดวงนะคะ
ใช่ค่ะ
หลายๆหลายๆเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันก็เลยทำให้อาจารย์แพทย์เนี่ยอยากที่จะมาวิเคราะห์ให้เห็นว่านะคะเบอร์โทรศัพท์แต่ละเบอร์ที่เราใช้เนี่ยนะคะมันส่งอิทธิพลอะไรกับเราอืม
แต่ว่าก่อนที่อาจารย์แพทย์จะวิเคราะห์อยากทราบนิดนึงค่ะอาจารย์ค่ะว่าที่มาที่ไปของการวิเคราะห์เบอร์ของอาจารย์มีหลักการยังไงบ้างคะ
อืม อืม อ๋ออาจารย์ใช้หลักเลขศาสตร์สากลนะคะ
อ๋อ
Numerologist นะคะเป็นหลักเลขศาสตร์ของสากลซึ่งจะต้องอ้างอิงกับวันเดือนปีเกิดที่เป็นคศเกิดของแต่ละคนที่ถือด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าทำไมอาจารย์ใช้เลขศาสตร์สากลแล้วมันจะตรงเหรอเพราะเราเป็นคนไทยอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะยกตัวอย่างง่ายๆบนแป้นโทรศัพท์มือถือของเรามีเลขไทยหรือเลขอาราบิก
ค่ะ ค่ะ เลขไทยหรือเลขอาราบิก อาราบิก
ใช
จริงๆนะตอ่นนี้หนูยังนึกอยู่ว่าเอ๊ะเลขไทยคือเลขไหนอาราบิกคือเลขไหนอาราบิกคือ
<laughs> นี่เลขไทยคือเลขนี้เลข2เนี่ยฮะเลขอาราบิกคือเลขนี้ถูกไหมเข้าใจไหม
ที่เรียนมาก็คือไม่ อ๋ออาราบิกค่ะ
ใช่นะคะอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะคะบนแป้นโทรศัพท์มือถือของเรามีแต่เลขอาราบิกไม่มีเลขไทยนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงใช้เป็นเลขศาสตร์สากลในการที่จะเอามาวิเคราะห์ตัวเลขตรงนี้เพราะพลังของตัวเลขเหล่านี้นะที่เราเอามาใช้เนี่ยนะคะมีในเรื่องของเขาเรียกว่าความหมายนะคะซึ่งความหมายนะคะบางครั้งของดวงดาวนะคะมันก็ไปจูนเข้ากับตัวของเลขศาสตร์นี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นความหมายดาวบางดวงเนี่ยก็จะคล้ายๆกับโหราศาสตร์ไทย
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขที่เรามาใช้ส่วนใหญ่จะเป็นเลขอาราบิกไม่ใช่เลขไทย
ส่วนมากก็เบอร์โทรศัพท์หรือว่าแป้นพิมพ์อะไรต่างๆก็จะมีแต่เลขอาราบิกทั้งนั้นเลย
ใช่ก็เลยจะวิเคราะห์ตามคู่ดาวนะคะซึ่งจะมีความหมายและพลังบางอย่างที่มันใกล้เคียงกับ
อืม
โหราศาสตร์ไทยหรือเลขไทยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเอามาเชื่อมโยงกันในการวิเคราะห์ค่ะและต้องวิเคราะห์วันเดือนปีเกิดของคนที่ถือด้วย
อืม อ๋อต้องมีวันเดือนปีเกิดด้วยนะคะ
ใช่นะคะเขาเรียกว่าเป็นตัวแปรเป็นปัจจัยที่จะทำให้เขาเรียกว่าเบอร์สวยเบอร์ดีแล้วทำไมถึงพกแล้วไม่ได้ดีหมดกับทุกคนมันมีตัวแปรซึ่งตัวแปรก็คือวันเดือนปีเกิดของผู้ถือเบอร์นั่นเองค่ะ
ค่ะ อา อ๋อโอเคค่ะอันนี้นะคะตอนนี้เราก็เดี๋ยวทักทายคุณผู้ชมจากทางไลฟ์สดด้วยนะคะก็วันนี้นะคะเราก็มีทางไลฟ์สด
ค่ะ
Facebook YouTube แล้วก็ แฟนเพจ Facebook V6 TV นะคะก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะคะวันนี้นะคะก็จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องเบอร์โทรของเรา
ค่ะ ค่ะ
ใครที่อยากจะถามนะคะก็สามารถพิมพ์ทิ้งมาได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ
ค่ะถ้าเป็นคศเกิดได้จะยิ่งดี
อาโอเคค่ะอะ
นะคะ
คร่าวๆเมื่อสักครู่นี้เรามีเบอร์จากทีมงานนะคะ
ค่ะ
ให้อาจารย์ได้ประเมิน
เขาเรียกว่าเป็นเบอร์จากวิทยาทานนะคะ 2ท่านด้วยกันนะคะเอาขึ้นเบอร์มาให้เบอร์แรกของที่ให้มานะคะเป็นเบอร์
วิทยาทาน <laughs> อา
0807496795 นะคะเบอร์นี้นะคะถ้า ให้อาจารย์แพทย์ดูจากภาพรวมเนี่ยนะคะคู่ดีมีอยู่ประมาณ4คู่ด้วยกันนะคะ
อืม
คู่เสียมีอยู่ประมาณกี่คู่คะ1 2 3 4 5 6 คู่ด้วยกันค่ะ นะคะ มีคู่เสียทั้งหมด6คู่มีคู่ดีอยู่4คู่แต่ในหลักการของเบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์แพทย์จะจัดเบอร์ให้กับ คนทั่วไปนะหลักการคือเปิดหัวสวยปิดท้ายต้องดีตรงกลางอาจจะมีปัญหาหรือมีรอยด่างพร้อยจะไม่ค่อยเป็นอะไรสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเปิดหัวมาก็แย่แล้วค่ะนะคะแต่ปิดท้ายค่อนข้างดีเปิดหัวเนี่ยนะเป็นเลข080ถ้าจะให้วิเคราะห์ตามหมายเลขนะคะคู่ดาวนะคะ08คือคู่แห่งความวิบัตินะคะ0880คู่แห่งความวิบัตินะคะ70นะ70คู่แห่งความเก็บกด74คู่แห่งความทุกข์เหนื่อยยากนะคะเขาเรียกว่าทุ่มเทไปแล้วเหนื่อยเปล่าค่ะนะคะ4กับ9คือคู่เก็บกดนะคะ9กับ6เป็นคู่ของบุญหนุนนำนะคะ 6กับ7ดาวคู่เสี้ยนศัตรูนะคะ7 กับ9นะคะ7กับ9อันนี้เป็นคู่แห่งความสำเร็จ
ค่ะ อืม อา อืม อืม เดี๋ยวให้อาจารย์ยกขึ้นนิดหนึ่ง
นะคะ แล้วก็
อา
ให้หนูช่วยถือด้วย
อาได้ค่ะได้ค่ะอาจารย์
นะคะแล้วก็9กับ5ถือว่าเป็นดาวคู่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นืถ้าเอามารวมกันแล้วได้55ผลรวมเป็น1นะคะอันเนี้ยรหัสของตัวเลขของเบอร์เนี่ยได้1ทีนี้วันเดือนปีเกิดของน้องเขานะคะรวมแล้วนะคะผลออกมาได้เป็น 7 7กับ1เป็นคู่ธาตุไฟนะคะคู่ธาตุไฟเนี่ยจะบอกว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่ารับแรงกดดันค่อนข้างเยอะนะคะเป็นคู่แห่งความกดดัน7กับ1นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเบอร์นี้ใช้ไปนานๆเนี่ยทำอะไรมีแต่เรื่องที่ทำให้เขาเนี่ยนะ
อ ม 7 อืม อืม
ทับถมไปเรื่อยๆอึดอัดอึดอัดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันกับการใช้เบอร์นี้ทีนี้ลงท้ายอ่ะเขาก็ดีเนี่ยลงท้ายเป็น795แต่มาเสียที่67
อืม
67นี่คือคู่ของเขาเรียกว่าความรักนะคะคู่ของความรักที่จะมีปัญหาเนี่ยแล้วทำให้ชีวิตเก็บกดอับเฉาด้วยเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าพลังตัวเลขอันเนี้ยดีไหม ในคู่ดาวเนี่ยคู่เสียเยอะกว่าคู่ดีนะ
อ่า
นะคู่เสียเยอะกว่าคู่ดีเพราะฉะนั้นคู่ดีมีแค่นิดเดียวเองคือ795 นอกนั้นเสียหมดเลย
อืม อืม
นะคะเก็บไปวิเคราะห์ดูได้ว่าจะเก็บเอาไว้เพื่อส่งความอึดอัดให้กับตัวน้องไปตลอดเลย
อืม
ก็ไม่เป็นไรถ้าน้องรับภาระตรงนี้ไหวนะคะอันนี้เป็นตัวเลขที่มันบ่งชี้ว่าจะนำแต่เรื่องราวนำแต่ความอึดอัดใจเข้ามาหาเขาอยู่ตลอดเวลา
อืม อ่า
แต่ถ้าเขาผ่านพ้นเขาเรียกว่าเหล็กอะถูกตีหลอมมากๆเข้าแล้วเนี่ยมันก็จะแกร่งขึ้นเองก็เรียกว่าอึดอัดจนชินนะคะจนกืระทั่งแบบไม่ได้เดือดร้อนละช่างมันเป็นเรื่องปกติ
อืม อ ม อ่า ชินแล้ว <chuckles>
ก็ชินก็ใช้กับมันได้นะมาดูคนที่2นะ
อ่า คนที่สอง
คนที่2เนี่ยนะคะ0927723855นะคะถ้าถามว่าคู่ดาวดีไหมเปิดหัวดีนะคะ092เนี่ยเปิดหัวมาเป็นคู่อะไรรู้ไหมคะคู่แห่ง
อืม
พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะตามมาด้วย 92นี่ก็คือพลังแห่งความสวยงามและเซนส์ลางสังหรณ์นะคะ2กับ7เนี่ยเป็นคู่พลัดพราก2772พลัดพรากในเรื่องของความรักนะคะอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดคนรัก2กับ3เป็นดาวมหาเสน่ห์นะคะส่งผลเขาเรียกว่าเป็นผลปานกลางดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีมากเกินไปจะไม่ค่อยดีนะคะทีนี้3กับ8เป็นดาวคู่อิทธิพลค่ะ8กับ5เป็นคู่หลักลอย5กับ5เป็นคู่แห่งความสำเร็จที่ได้มาจากครูบาอาจารย์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วนะคะพลังของตัวเลขตรงนี้ดี2คู่ล่า1
อืม อืม อืม
2และคู่หลังอีกคู่หนึ่งเป็น3คู่เสียทั้งหมดกี่คู่คะ1 2 3 4เสีย4คู่ค่ะ
เสีย
ดีประมาณ 3คู่เสีย4คู่ผลรวมได้41รวมแล้วเป็น5แต่ดวงน้องเขาอ่ะโชคดีตรงที่ว่าพลังของ
สี่คู่
หมายเลขของวันเดือนปีเกิดเขาได้เป็น1 1กับ5เป็นดาวคู่มิตรกันนะคะถ้าจะมองว่าเสียมากไหมอันนี้ถือว่าเสียแต่ไม่มาก
อืม อืม
นะคะก็สามารถใช้ได้อยู่เพราะว่า1กับ5เนี่ยถือว่าเป็นคู่มิตรมหาเสน่ห์ในเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาส่งผลดีแต่เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะ
อืม อื ม อ
นะคะเพราะฉะนั้นในดวงนี้มันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักก็คือคนที่เรารักอาจจะห่างไกลไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดหรืออาจจะมีแฟนยากอะไรประมาณนี้นะคะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันนั่นเองนะคะนี่คืออิทธิพลของตัวเบอร์โทรศัพท์ที่มันส่งผลกับตัวเรานะคะในทุกๆคู่ดาวเพราะงั้นอาจารย์แพทย์จะวิเคราะห์ทุกๆเบอร์
ืม อืม อา อืม ค่ะ
ทำไมว่าเขาถามว่าเอ้ยเอาแค่ช่วงหน้าหรือเอาแค่ช่วงหลังอย่างเดียวได้ไหม คุณลองกดโทรศัพท์ดูคุณกดแค่080กับ795มันติดหรือเปล่านะคะคุณต้องกดทุกตัวมันถึงจะติดเพราะฉะนั้นตัวเลขทุกตัวส่งผลกับเราหมดทุกตัว
ส่งผลหมดทุกตัวเลยนะคะแหมเมื่อสักครู่นี้นะเรายังไม่ได้แบบเปิดช่วงที่2โฟนอินเลยนะสายเข้ามาแล้วรอแล้วนะคะตอนนี้นะสุดเลยนะคะนี่ในคอมเมนต์ก็มีถามมาเยอะเลยแต่ว่าเดี๋ยวช่วงที่2เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเปิดสายนะคะดูดวงนะคะโฟนอินให้กับคุณผู้ชมเนาะแล้วก็สำหรับใครที่คอมเมนต์เข้ามานะคะสอบถามก็เดี๋ยวเรามาอ่านกันในเบรกที่2แล้วกันเนาะนี่เขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับเกี่ยวกับเลขดีนะคะหรือว่าเลขร้ายของเราในเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะก็สามารถ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นำไปปรับใช้ได้นะคะถ้าใครคิดว่าเอ๊ะฉันอดทน กับเบอร์นี้มานานแล้วก็ใช้ไปต่อไปก็คือใช้ต่อไปได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะฉันอยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นอย่างที่อาจารย์แนะนำไปก็ลองเปลี่ยนดู
อืม ก็ใช้ได้ เดี๋ยวเบรกหน้าอาจารย์จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วเปลี่ยนชีวิตเขาอย่างไง
โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเบรกหน้านะคะอาจารย์แพทย์จะมาเล่านะคะเกี่ยวกับการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วมันทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนชีวิตไปได้ยังไงนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ